คือรั้วเราเสร็จแล้วใช่ไหมรั้วน่ะ
แผนกรั้ว
มีแผนกรั้วด้วยเหรอ
ใช่มี
เป็นอย่าง
วันนี้เราแยกกัน3
แผนกรั้วแผนก
ทีมเด้
หัวใจ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้สเปรย์สีขาวมาไปเนาะ เดี๋ยวเราไม่ลองเอาปิงปองไปติดดูวันเนี้ย แล้วก็
แผนกรั้วค่อยเอสท่อแตก
มันจะมีช่องหนึ่งที่ค่อยทำอยู่น่ะ
ก็จะไปหาซื้อท่อมาใส่ใหม่อยู่ท่อ
ฮะเพราะแต่
ข้อต่อ
ทำไงแตก
เพราะลงไปมันเยอะ
เสร็จแล้วค่ะหลุดจากเลยน้ำแตกเลย
อ๋ อค่อยเมื่อคืนค่อยแอบมีเป็นด้วย
อันสุดท้าย
ว่าดาต่อ
ห้องน้ำเหรอ
เสร็จแล้วจ้ามีคอยนี่ละต่อลงไปแล้วปอกมือจากออกมา
นี่ไปเอาเป็นคนต่อบ่เจ้าเป็นคนต่อใครทำมันแตกใครทำต่อบ่
ค่อยจะไปได้โต๊ะประดาไปได้เล่
ค่อยนะรอบแรกค่อยเอแตะค่อยต่อแล้ว
มันก็แบบยาซี่ได้ไปต่อน้ำบาน
อันนี้ก็อันนี้ก็
ที่ปากรักเว้น
ไม่หัวตามาอยู่หลังเลยเนาะ
ค่อยขยับใหม่หมดเลยนะฝั่งนี้ไม่เคยเจอท่อเลย
เอาต่อไปก็จะเจอเขานะแถวนั้นนะไม่
ส่วนหางกับส่วนข้างอันนี้ใช่ไหมว่าฝั่งนู้นค่อยทำเสร็จแล้ว
ค่ะฝั่งเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วมันจะมีหน่อยนึงที่แบบว่า มันติดไอ้สายยางเขาเลยล้มไว้ใช่ไหมฝั่งตรงนั้นตรงบันไดทางลงมันจะติดไอ้ก๊อกน้ำแล้วมันต่อสายยางลงไป
ก็ด้านห้าด้านหน้าห้าอันนั้นก็เสร็จแล้ว
อันหน้าห้าอันใช่ไหม เดี๋ยวไปดู
ก็จะได้ออก
แต่ต้องไปเช็คดูทีว่า
แล้วก็
ซื้อสิเลยว่ะ
เดี๋ยวไปเช็คว่ามันตรง
ต้องทากาวอ่ะเพราะว่ามัน
รับราคามา
มันจะมีอันนึงที่แบบว่า
ยังจะบ้าง
มันจะเหลือช่องเล็กๆอยู่เขาเหลือไว้ให้เอาหลอดให้เอาไอ้ท่อเปล่าๆมาใส่นะที่เราตัดไว้นะ ไม่ต้องเป็น11อันนะที่มันช่องมาอยู่จะได้ไม่ต้องรื้อ แต่คือทั้งหมดเนาะเสร็จแล้วก็เราเข้าไปปรับว่ามันตรงมันสวยหรือยังนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้แดดร่มลมตกค่อยนั่น วันนี้ก็ไม่แดดร้อนเท่าไหร่นะพูดถึง
มันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ป้าเรือเที่ยง
เหลือมาเหลือว่าบ้าง
แล้วก็ค่อยไปดัดเองเขาเนี่ยวันนี้ต้องไปดัดให้มันตรง ตัดตรงปั๊บแล้วก็ติดเทปไม่เหลือ ตัดตรงแล้วก็ติดเทปไปก่อนแล้วก็เล็งให้มันตรง
เวลาตอกตอนแรกนะใส่กระตุ้งเวลาตอกไม้ไม้มันพาเองนะมันบิด
เดี๋ยวน้องเขาไปเจอ
นี่การจับไม้
เองนะ
มันบิดเพราะว่าเราตอกไม้ถ้าโคนไม้อยู่นี่แล้วมันปลายมันเด้งอยู่นี่มันจะเนี่ย ตรงต้นไม้เราไม่ต้องใส่เราปล่อยเลยเป็นช่องไว้
อ่า
ถ้าทำให้ดูแล้วไง ถ้าให้ดูก็เห็นที่แบบของไฟทำตรงนั้นน่ะค่อยว่างไว้เห็นไหม
เออมันจะตอกมาห้างน้ำดีเลย
โว้ยตะเวน ถ้าเอ็ดไปแล้วไปต่อค่ะ เรียบร้อยอย่าง ค่อยว่างเอาไว้เพราะต้นไม้เราปลูกให้มันโพทองใส่ให้มันสวยไง เขาสาวทำบล็อกนี้แล้วก็ล็อกตรงข้ามไปแล้ว ไอ้นั่นน่ะ นี่มีต่อไปอีกแล้วต่อ
มันได้เราก็ต่อหน่อยตัวนี้
เดี๋ยวต่อหา
ต่อหน่อย
ขอจบคลิปลงจุดนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ได้ปลั๊กไอ้กระปุกเมื่อวานหมดเลยบอก
ยัง
ไม่กด
กินมัน วันนี้เราใช้คนละครึ่งมื้อมันจะหมดสิทธิ์แล้วเสือเอ้ย
เวลากินเนี่ยเขาพัด
เงินมันก็จะหมดเติมไปในนั้นน่ะ
เนี่ย
พอดีไม่ได้ติดต่อพอดีไม่ได้ติดต่อค่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรเลยทุกคนก็ไปเลยก็ไม่ได้รู้ว่า อะไรยังไง
แต่เพิ่ง
นะ
อืม
ที่ทำอร่อยอยู่แล้ว ไอ้คนส่งให้มา
เดี๋ยว ไปซื้อมะเขือครึ่งโล พริก เอาไม่ใช่ถั่วฝักยาวครึ่งโล แล้วก็อะไรอ่ะเอามาใส่แกงใส่ปลา
เก็บตรงไหนวะตรงนี้ อะไร
เก็บเลย
ถั่ว
ไม่เราแกงแบบนี้มันต้องอุ่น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 อร่อยนะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะ ไม่ใช่ทำถ้วยเดียวคือ
ต้องเอาหม้อประจำมันเลย
มันไม่เปื่อย
ต้องทำหม้อประจำมันเลยแล้วก็อุ่น
ต้องอุ่นอุ่น เออเนี่ยไปเรียนหนูนั่น
เอาใช้เอาหม้อนี้ไปใช้ ได้กี่วัน
ดูค่อยต่อต่อให้จะตัดเลย แกงไม่ค่อยอุ่นแล้ว ถูกด้วย
กินได้นะอ้วน
อะไร
ร้อนเปิด
น้ำอะไร
มาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วมาม่าไทย ไปกินมาม่าของเมืองนอกอยากจะร้อง รสชาติใส่เลย จืดจืด
บ้านเรามีทุกรสชาตินะแกงเขียวหวานก็ยังมี
อืม ที่ฮ่องกงถ้วยละ130 บาท
ข้างนอกเขาก็อร่อยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ติดเยอะเท่าที่
เออ อันนี้มันต้องเป็นจุดเป็นศูนย์
ต้องไปทอดให้กรอบ
ฮะผมมาก
เอ๊ะไม่กินด้วยบอกไปไหนแล้วน่ะ
ย่าให้ไปเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอาลงไปเลยเนาะ12 นาทีแล้ว
อืม